สอน
สวยแน่พี่ไม้
ไอ้กุศล
อ้าวเฮ้ยใครมาวะน่ะ
อ้าวเฮ้ย
อ้าวไอ้กำนัน <laughs> เฮ้ยไอ้ไม้
จ้ะ
กำนันเปลวมาเว้ย
เฮ้ยกุศล
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเอ็งเป็นอะไรนะ
ไม่ได้เป็นไรจ้ะ
เอาแล้วเอาเอ็งเอาปุ๋ยคอกพอกหน้าทำไมเนี่ย
ปุ๋ยคอก
เออ
ปุ๋ยคอก เออเขาว่าเอาปุ๋ยคอกพอกหน้าแล้วหน้าจะใสจ้ะ เฮ้ย พอกตรงนี้เลย
อ้าวเฮ้ยมา ไปไงมาไงนะเว้ยเฮ้ย
สวัสดีจ้า
เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีลูกเออ เฮ้ย เป็นไงมาไงแล้ววะเนี่ย
ก็มาหาเองนั่นแหละ
เหรอ
แล้วทำอะไรอยู่วะ
เขาว่าเขาจะทำแปลงผักเพิ่มอีกสักสามสี่แปลงไว้เฮ้ย
เออดีดีปลูกอะไรอ่ะเฮ้ยขอดูหน่อยดิ
อ๋อพ่อจ๊ะเราเข้าบ้านกันดีกว่าตรงนี้มันร้อนอำพาร้อน
โอ้ย แล้วนั่นใครเนี่ย
อ๋ออ๋อไอ้แอะ
ไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่
เออไอ้นี่ไอ้ไม้คนงานใหม่ค่ะ
ถ้าทางคุณคุณนะ
โอ้ยไม่คุ้นหรอกจ้ะพ่อ
ฮะ
ไปไปกันดีกว่านะอำพาร้อน
โอ้จะรีบไปไหนเนี่ยฮะอากาศกำลังเย็นสบายเลย
เอาหน้าเอาหน้าขึ้นบ้านก่อนเว้ยแดดมันร้อนดำพามดำ
โอ้
เออไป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 
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยร้อนจะตาย
แอะอยากหน้าใสมั่ง
กินน้ำไป
สวัสดีจ้ะลุงกำนัน
สวัสดีจ้า เอออัมพาเขาอยากจะมาดูหนังที่ไอ้หมาญาติเองไปเล่นเป็นพระเอกอะก็เลยต้องมาค้างที่นี่ก็คงต้องรบกวนเองกับหนูมนสีหน่อยนะ
ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะเดี๋ยวหนูดูแลน้องให้
นี่จะค้างที่นี่หลายวันก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยไม่ได้หรอกแค่วันสองวันข้าก็จะแย่อยู่แล้วมีลูกสาวทั้งคนน่ะจะให้ปล่อยไปนอนค้างอ้างแรมบ้านคนอื่นนานๆได้ยังไง
เฮ้ยคนอื่นที่ไหนว่าเองก็พูดเข้าหนูอัมพาเนี่ยก็เหมือนลูกเหมือนหลานข้าเองไม่ต้องห่วงหรอก
ก็เพราะเป็นเองนี่แหละข้าถึงยอมไม่งั้นไม่มีสิทธิ์ไปนอนค้างที่ไหนหรอก
นี่ เองห่วงลูกสาวขนาดนี้เขาว่าเองน่าจะไว้หนวดซะหน่อยหนึ่งนะรับรองนะผู้ชายทำเพ่นกันตูดแนบ
ก็ข้ามีลูกสาวคนเดียวนี่หว่า
นี่หรือว่าเองกลัวว่าเองจะได้ลูกเขยเจ้าชู้เหมือนเอง นี่ถ้าเป็นลูกสาวข้านะก็ยกใส่พานให้ไปเลยจะได้ไม่มีใครเอาอ่ะ
ใครว่าล่ะจ๊ะพ่อหนูไม่เอาเองต่างหาก
แหมนี่ยังเองเนี่ยถวายใส่พานไปแล้วเนี่ยยังแถมข้าวสารอีกสิบกระสอบถึงจะมีคนเอาเว้ยผู้ชายเข้าใกล้ไม่ได้ประดาเปิงหมดมาตรงนั้นเนี่ย
ก็หนูไม่ชอบนี่จ๊ะ สวยๆแบบหนูอ่ะก็มีสิทธิ์เลือกนะจ๊ะ
จ้าสวยเลือกได้นี่ระวังเธอเองเลือกมากๆเนี่ยจะเป็นสาวเทือนะเว้ย
พ่อ
นางนี่ดูมันงอน
เออแล้วนี่แม่ผ่องไปไหนซะล่ะ
วันนี้วันพุธไว้ร้านหยุดแม่ผ่องไปที่วัดตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้วันพระใหญ่ด้วยน่าจะค้างที่วัดนั่นแหละ
เออ
โอ้ย เฮ้ย พ่อนะพ่อมาทำไมวันนี้เนี่ย เฮ้ย พ่อ เฮ้ย
โอ้ <laughs> เออ นี่แล้วนี่อย่าไปกวนใจอะไรลุงผู้ใหญ่กับพี่มารสีเขามากนักล่ะ
จ้ะพ่อ
อืมพรุ่งนี้พ่อจะส่งคนมารับนะ
เอ้ยไม่ต้องเราปะโถไอ้นี่พรุ่งนี้จะให้มันพายเรือไปส่ง
เอาแล้วเหรอ ขอบใจนะ
เอ๊ะแล้ว นั่นพี่หมายไปนั่งทำอะไรอยู่บนเรือจ๊ะ เอ้าเอ้าแล้วนั่นจะไปไหนแล้วจ๊ะพี่ไม้
พี่พี่ปลดเชือกให้หน่อยเร็ว
พี่ไม้
เฮ้ย นั่นใครอ่ะ
เร็วสิ
พ่อจ๊ะพ่อรีบกลับบ้านดีกว่าจ๊ะ
เฮ้ย พ่อคุ้นๆมานะ
ไม่ไม่ต้องไปสนใจหรอกจ้ะพ่อไปรีบกลับบ้านกันดีกว่าจ้ะไปไปไป
อยากจะรักก็ยอมกันหน่อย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 นะยอมกันหน่อยได้ไหมเธออยากจะรัก